ใครอยากหารายได้เสริมจากการทำขนมเบเกอรี่นะคะ ลองเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้ปาทำคัพเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยาก อย่างซอสสตรอเบอรี่ที่ปาทำจะเป็นสูตรซอสที่ปาคิดขึ้นมาเอง เพื่อให้ได้ความหวานที่พอเหมาะและไม่หวานจนเกินไป ส่วนเนื้อขนมเค้กนะคะ ในทีแรกตอนที่ปาไปเรียน เนื่องจากครูเขามีเป็นแป้งสำเร็จขายนะคะ ปาก็เลยใช้แป้งสำเร็จ แต่ว่าต่อมาปาก็คิดค้นสูตรขนมตัวเองขึ้นมา เพราะว่าบ้านเราอยู่ไกล ซึ่งเราจะสั่งแป้งมาก็คงจะใช้เวลาเดินทางหลายวันนะคะ แต่กว่าจะทำสูตรขนมขึ้นมาได้ ก็ใช้เวลานานหลายเดือนเหมือนกัน ถึงจะได้สูตรขนมของที่บ้านนะคะ เนื้อเค้กจะเป็นแบบชิฟฟ่อนนะคะ มีความฟูนุ่มในตัวนะคะ เนื้อแป้งจะละเอียดนิดๆนะคะ แต่ไม่ถึงกับเป็นบัตเตอร์เค้กนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาคัพเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เราจะตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมนมสดนะคะ และก็ใส่สตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ อันนี้ปาสั่งมาเลยนะคะ โดยเฉพาะอร่อยด้วยเพราะเราชิมไปหลายชิ้นเลย เสร็จแล้วเราก็แพ็คใส่กล่องนะคะ เพื่อเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากหารายได้ เอาไว้วันหลังปาจะมาสอนการทำลาวาสตรอเบอรี่นะคะ หรือซอสสตรอเบอรี่ค่ะ Love you ค่ะ